ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟ The River City มาเล่นกันเยอะๆนะคะ
君の虜になってしま
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนประตูนี่เดี๋ยวโดนประตูนี่เฮ้ยไอคนใต้
ประตูหนีบเหรอ
ไอคนใต้ เฮ้ยบอกเดี๋ยวโดนประตูนี่เฮ้ยเฮ้ยตัวกูตัวกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอคนใต้นี่เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยนี่คนใต้นี่
มันได้ไม่รู้เรื่องเลยนี่
คนใต้เล่นได้ไม่รู้เรื่องพันนี่เลยนี่ทีหลังอย่ามาเล่นกับพี่เบาอย่างนี้นะ
เอ๊ะเรื่องพันนี้
พี่เบาไม่ชอบเลย พี่เบาพี่เบาพี่เบาอยากตีหน้าพี่ได้ไหม
ปกติใช้บูปินปะ
ไม่อยากตีอาวุธแล้วอยากตีหน้าพี่อะพี่เบา
ใจใจใจ
พี่เบาได้ยินไหม
ไอ้น้องชายเอ็งพูดโอ้เอ็งเอ็งเป็นคนใต้ไม่ใช่เหรอวะเอ็งไม่พูดใส่มันวะ
ครับไงทีนี้
พี่เบาได้ยินได้ยินน้องไหมพี่เบา
อ่าใจเย็นดี
เขาตีหน้าผมไม่ตีอาวุธแล้วตีหน้าพี่เบาได้ไหม
ผมแล้ว แล้วผมยิน character นะเสียเนาะ
ตีแบบให้เป็นรอย
เอ็งก็พูดคนใต้ใส่มันดีเอ็งเป็นคนใต้ไม่ใช่เหรอวะเอ็งเป็นคนใต้เอ็งต้องพูดใส่มัน
พี่เบา
เด็กๆเข้ามาแล้วตั้งใจเรียนหนังสือนะ
โอ้โห
เดี๋ยวครูจะสอนเองนะครับ
เด็กๆก็รักตั้งใจเรียนหนังสือนะ
เด็กๆ
กูจะไว้เดี๋ยวฟาดไปไงคนใต้
ฮัลโหลน้องๆหนูๆตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ อ่าใช่ครับพอดีอ่าพอดีผมเป็นครูที่นี่ครับ
แอดแอดมีการศึกษาฟรีไหมผมไม่อยากเรียนไอ้ครูคนตายนี่
นี่พรุ่งนี้พรุ่งนี้
กูเป็นคนพูด
อ่าช่องยูทูบผมชื่อช่อง ว่า วาย เอ็ม เค เอ็กซ์ ตัว
ผมผมชื่อช่องว่าคนตาย เอ็กซ์ ทู นี่คนตาย เอ็กซ์ ทู ไอ้นักเรียนคนตาย
ที่หนึ่งเลยตึงเลย
เสียเสียเสีย
ไอ้นักเรียนคนใต้
เสียบอกแอดมินหน่อยเสีย
ไอ้นักเรียนคนใต้เห็นครูไหมเนี่ย
ถึงไร
เสียบอกแอดมินหน่อยแล้วว่าผมมีช่องยู
ไอ้นักเรียนคนใต้พูดภาษาใต้ วันนี้ มาเรียนพูด
มึงพูดใส่มันดิมันอยู่นู่นอ่ะ
ไอ้คนใต้
เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้น้อง
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม อย่าไอ้หนุ่ม
อยากอยากนอนตาจริงหรือไม่น้อง
ไอ้กัก
ไอ้นักเรียน นักเรียนคนใต้พูดที่วันนี้ฉันจะมาเรียนนี่ เหมือนไอ้คนตายข้างๆกูเลย
เอางี้ถ้าพรุ่งนี้จะมาถ่ายรีวิวแล้วค่อยเอา
ถ้าพรุ่งนี้จะมาถ่ายรีวิวแล้วค่อยเอา
แม่งเอ้ย เหี้ยถ้าคนนี้เป็นคน
โอเคโอเคอ่าแล้วพรุ่งนี้ได้อะไรบ้างไง
ได้ขี้ไปก่อนนะน้องได้ขี้ไปก่อน
โอเคโอเคครับ อ่า แล้ว แล้วเหมือนจะมารีวิวให้ แล้ว เราได้
เราได้
อ่าเราได้อะไรตอบแทนจาก
อ่า เราได้
แอปฟิน
ไม่ได้เลยได้ภาษาใต้สอนภาษาใต้
ฮัลโหลเอสแล้วก็เหมือนมาก็เหมือนมารีวิวให้เราได้อะไรตอบแทนจากแอดมินบ้างครับ
โอ้ยหิวน้ำสไปจังเลย
อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ The River City รออยู่ค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมวันนี้ก็ดึกๆเนี่ยคนก็เล่นเยอะนะครับ ประมาณ บ่ายๆเนี่ยคนเล่นเกือบห้าสิบเลยนะครับสำหรับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
รักรักพี่ไม้นะครับรักพี่ไม้นะครับ
โอเคเช่นกัน